สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะมาพบกันกับช่องป๋าสังคนตัดเหล็กอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้เฮาสิไปเอารถพุ่นละค่ะ อยู่จังหวัดสกลนคร แต่ว่าเฮาต้องแวะกินข้าวเช้าก่อนค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องแวะเด้อค่ะ ร้านนี้เด็ดค่ะ ร้านนี้เด็ด ร้านลาบเป็ดค่ะ ขาประจำเลยค่ะ เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวสิถ่ายรายการอาหารลงให้พี่น้องเบิ่งใหม่ค่ะ
สวัสดีครับไปกินลาบเป็ดน้ำกันครับ ที่สวนป่า
สวัสดีค่ะ
ลาบเป็ด เจ๊
กินลาบ
ตุ้ยบ่เจ๊ตุ้ยบ่
มากินลาบเป็ดค่ะมื้อนี้ค่ะ
ลาบเป็ดเจ๊ตุ้ย
มื้อนี้สิไปเอารถอยู่อ่าสกลนครค่ะ บัดที่นี้แวะกินข้าวเช้าก่อนค่ะ
ลาบเป็ด
มาเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่ตุ้ย อยู่สวนป่าอืมแซ่บของเราอยู่เด้
ลาบเป็ด ทอด อ่า อะไรเป็ดร่วมค่ะ อันนี้ก็ต้มเป็ด มากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆแต่เช้าเลยมื้อนี้
แล้วไปกินหมูหรอมันกันกินเป็ด โปรโมทร้านเราให้น้ำเรา
ถ้าพี่น้องขี่ผ่านไปผ่านมาเด้อค่ะ ร้านเพิ่นก็อยู่ตรงบริเวณสวนป่านี่ล่ะค่ะ
แล้วกินสมเด็จ
อยู่เส้นกาฬสินธุ์สมเด็จค่ะ แวะมากินได้ค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นค่ะ เป็นป่าไม้หมดเลย ด้านหลัง อยู่ติดถนนเลยค่ะ เส้นกาฬสินธุ์สมเด็จค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางไปสามคนค่ะ มีไอคอนไปนำมื้อนี้ สิไปเบิ่งรถอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
อืมมันหนาไงแซ่บบ่มันอ่ะ ครับครับ
อ่า เอาค่ะ เดี๋ยวถ้าพุ่นละ มื้อรุ่นขี่กายไปทางใดมีร้านอาหารร้านกับข้าวเด็ดเด็ดเดี๋ยวสิ
ขอบักนาวจักเพียงนะครับ
ลงให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวกินข้าวนำเพิ่นก่อนบัดทีนี้ สวัสดีค่ะ